สวัสดีครับ แกะคราวนี้นะครับก็ในที่สุดเราก็ได้มีโอกาส นำตัวนี้ครับเจ้า HOKA Carbon Rocket X นะครับมาแกะให้ดูนะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยได้รับการอนุเคราะห์จากพี่กู๊ดมิดไนท์นะครับ ก็ให้ยืมมา ทำรีวิวนะครับ ก่อนอื่นนะครับเจ้า HOKA Carbon Rocket X เนี่ยเดี๋ยวผมขอเรียกชื่อว่า Rocket X นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยทาง HOKA เนี่ยเขาก็ได้ พัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็น รองเท้าที่เร็วที่สุดของ HOKA นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เอาจะเอาไว้ใช้สำหรับวิ่งระยะสั้นทำความเร็วแบบสุดโต่งของ HOKA นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่ คู่ที่ได้มานะครับก็จะเป็นสีแดงขาวนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีแค่ตัวรองเท้าแล้วก็ แค่นี้นะครับ ก็ตามสไตล์ของ HOKA นะครับนี่ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์ เก้าจุดห้า นะครับประมาณนี้ มาเรามาดูตัวรองเท้ากันนะครับ ตัวรองเท้าเนี่ย อันนี้คือ โดยรวมของรองเท้านะครับ เรามาดูภายนอก อันนี้ทางข้างซ้ายเนาะ ก็จะเป็นโลโก้ ของ HOKA นะครับ แถบ อีกข้างหนึ่งก็ จะเป็นโลโก้ HOKA เหมือนกันตัวนี้เนี่ยจะเป็นการปั๊มสกรีนยางใส่ตัว ผ้าของ ตัว upper เลยนะครับเนี่ยครั้งนี้ก็เป็นสกรีนปั๊มสกรีนยางเหมือนกันนะครับ นี่ ดูภายนอกคร่าวๆนะครับ ข้างซ้ายข้างขวาเหมือนกันนะก็ประมาณนี้ นะครับ มาเรามาดูเจาะลึกของตัว เจ้าตัวรองเท้ากันนะครับ ตัวรองเท้าเนี่ยเจ้า Rocket X เนี่ย ก็ หน้าผ้าเนี่ยครับ upper เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าอ่า Open Mesh เนาะก็เป็นผ้าตะข่ายปกตินี่แหละครับ ก็ เท่าที่ผมดูเนี่ยมันจะมีสาม layer นะครับ หลักๆจะมีสาม layer ตัวชุดแรกเนี่ยก็จะเป็น layer ที่เป็นตาข่ายแบบทีๆหน่อยนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น layer สีขาวเนี่ยครับ จะเป็น layer สีขาว แล้วก็เราค่อยเป็น layer ที่เขาเรียกว่ารังผึ้งนะครับ เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับตัวเหนือผ้านะครับ ก็จะประมาณนี้เล่นสีเล่นลวดลาย โดยการทำแถบซิ่งตัดข้างนะครับ ลิ้นรองเท้าเนี่ยก็จะ มีเนี่ยครับสกรีนคำว่า HOKA One One Rocket X นะครับ ก็ตัวลิ้นรองเท้าก็จะสามารถระบายอากาศได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะคล้ายกันนะครับ ที่ ตัวผ้านะครับนี่ ด้านในของลิ้นรองเท้านี่ก็จะมีความหนานุ่มหน่อยนิดนึงนะครับ เพื่อ อาจจะให้ไม่บาดเท้ามากเกินไปนะครับ ซึ่งตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยก็ตรงนี้แถบที่เป็น โลโก้ HOKA แล้วก็เขียนรุ่นเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นแถบสะท้อนแสงนะครับ ด้านในของลิ้นรองเท้าเนี่ย จะเป็นตัวพยุง ตัวอุบอุ้มด้านข้างเท้านะครับทั้งสองฝั่ง เพื่อให้มันมีความกระชับนะครับ เรามาดูเชือกกันนะครับ เชือกของเจ้า Rocket X เนี่ยมันจะมีความ ยืดนะครับ มันจะมีความยืดหยุ่น เนี่ยครับ มันจะมีความยืดหยุ่นกว่า หลายๆยี่ห้อนะครับ ก็ส่วนมากหลายๆยี่ห้อเนี่ยมันจะมีความแน่นเหนียวนะครับ แต่ส่วนตัวนี้เนี่ย มันจะมีความยืดหยุ่น มากกว่าทั่วไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายแบบแบนนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ส่วน ด้านหลังของรองเท้านะครับนี่ เกาะส้นเนี่ยจะมีความแข็งแรงนะครับ ก็ไม่ล้มไม่อะไรนะครับ แล้วก็จะมีแถบตรงนี้ที่เป็นแถบสะท้อนแสงสีขาวแผ่นสะท้อนแสงนะครับ เพื่อเวลาแบบวิ่งตอนกลางคืนแสงไฟโดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ส่องสะท้อนแสงให้นะครับ ก็ประมาณนี้ insole ด้านในนะครับ ตัวนี้ insole ด้านใน ปกติแล้วก็จะถอดไม่ได้นะครับ เห็นก็ติดกาวไว้นะฮะ ก็ใคร ซื้อมาแรกๆก็ ถ้าอยากถอดก็ถอดถอดได้นะครับ แต่ จริงๆก็ไม่แนะนำให้ถอดนะครับ <laughs> ก็ประมาณนั้น insole ด้านในเป็นโฟม EVA นะครับ ส่วนตัวโฟมตรงนี้ ก็ จะ เหมือนคล้ายๆกับตัวที่เป็น คาร์บอน X นะครับ แต่ก็จะมีความ นุ่มสบายขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นคาร์บอนที่มีความหนา หนึ่งมิลลิเมตร ซึ่ง หนึ่งมิลลิเมตร มันเป็นยังไงนั่นก็คือนี่ ผมออกแรงกดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> แข็งมากนะครับ หนึ่งมิลลิเมตรนี่คือแข็งมากไม่เหมือนพวกอ่า เน็กเปอร์เซ็นต์นะครับที่ ที่เวลาเรา กดรองเท้าอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะโค้งง่ายกว่านิดนึงนะครับ อันนี้คือหนึ่งมิลนี่คือแบบ โอ้โห สุดๆครับ <laughs> แข็งมาก แข็งมากเหมาะสำหรับแบบ คนที่ชอบพื้นแบบแน่นๆนะครับ ก็มีตัว แผ่นคาร์บอนที่มี มีความหนาหนึ่งมิลลิเมตรเนี่ยมาช่วยนะครับในการทำความเร็ว ตัวพื้นด้านล่างนะครับ ของ Carbon X เนี่ยจะเป็นโฟมเฉยๆ แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะมีแผ่นยาง ซึ่งมาช่วยเสริมในเรื่องของความคงทนสามารถใช้ได้นานนะครับ ก็จะ มีแผ่นด้านหน้ากับด้านหลังซ้ายขวานะครับ ตรงบริเวณที่ ชอบสึกง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็พวกนี้ก็จะเล่นลายอะไรต่างๆของ อ่า ลวดลายของพื้นนะครับ ประมาณนี้ รองเท้าคู่นี้เนี่ย drop เนี่ยจะอยู่ที่ห้ามิลลิเมตรนะครับ drop ห้ามิลลิเมตรซึ่ง ตัว ดรอป ห้าเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะสูง จะสูงประมาณ สามสิบ มิลนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะสูง ยี่สิบห้า มิลนะครับ ประมาณนี้ น้ำหนักโดยรวมเนี่ยถ้าเบอร์สิบนะครับถ้าเบอร์สิบเนี่ยก็จะอยู่ราวๆสองร้อยสามสิบ กรัม ซึ่งก็จะเป็นน้ำหนักโดยเฉลี่ยของ รองเท้าที่เริ่มจะเป็นในสายของการทำความเร็วนะครับ โดยส่วนมากก็จะอยู่ราวๆสองร้อยบวกลบนะครับสองร้อยบวกลบสองร้อยกรัมนะประมาณนั้น เจ้า Carbon Rocket X เนี่ยครับก็ตัวทรงพื้นเนี่ยก็ยังมาในรูปแบบ อ่า Meta Rocker นะครับ แต่ก็ไม่ได้ rocker เท่าเจ้า Carbon X นะครับ Carbon X หนึ่งเนี่ยจะ rocker มากกว่านี้นะครับ มันจะพื้นมันจะโค้งกว่านี้นะครับ อันนี้เนี่ย มันจะโค้งตรงปลายด้านหน้านะครับ ส่วนตรงส้นเนี่ยมีโค้งนิดนึง แต่เจ้าเป็นตัว Carbon X หนึ่งเนี่ยจะโค้งแบบ โค้งหนักกว่านี้นะครับ ก็สำหรับเจ้า Rocket X เนี่ยก็มีประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มันเป็นรองเท้าไว้สำหรับวิ่งทำความเร็วของ HOKA นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับ ระยะสั้นหรือระยะปานกลางนะครับ แต่ถ้าใครจะเอาไปใช้ full ก็ใช้ได้ครับ อยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้คือเป็นตัวแรงของ HOKA นะครับ ใคร ชื่นชอบก็ลองหามาดูหามาใช้ดูนะครับ ก็สำหรับเจ้า HOKA One One Rocket X นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด dislike ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แต่อย่าลืมกด Subscribe นะครับ สำหรับ ใครที่ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าว่างเดี๋ยวเดชก็จะมาตอบให้นะครับสำหรับเจ้า HOKA One One Carbon Rocket X ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ